คอมเมนต์กระจายหลังสงกรานต์โพสต์ล่าสุดเอี่ยวถึงลุงพล ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 63 กระแสลุงพลแห่งบ้านกกอกฟินเวอร์สุดๆ จนกระทั่งสร้างความเข้าใจผิด หลายคนแอบทักว่าหน้าเหมือนกับพ่อม่ายลูกหนึ่งเสน่ห์แรงอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงปมคำๆว่า อันนี้ไอจีสงกรานต์นะครับ ไม่ใช่ลุงพล ทักกันผิดจังไม่เกรงใจลุงเขาเลย ล่าสุดกระแสลุงพลกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังถูกออกหมายจับในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทำให้หนุ่มสงกรานต์ได้ออกมาชี้แจงอีกรอบว่า ยังสบายดีอยู่นะครับ อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหน ถามนี้เป็นห่วงหรืออย่างไรกันแน่ครับเพื่อนๆ งานนี้เหล่าชาวเน็ตไม่วายเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ว่า ทุกคนเป็นห่วงนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามามอบตัวใช่ไหม แกล้งตัวเองเก่ง เป็นห่วงจ้าลุงพล เฮ้ยคุณสง และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย